ก่อนหน้านั้นเคยฉีดที่อื่นมาก่อน ฉีดที่นี่เมื่อปีที่แล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าหน้าก็เต็มขึ้นแล้วก็อยู่ได้ปีหนึ่งอย่างที่คุณหมอบอก สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวนะคะ วันนี้ปัญหาที่กังวลที่มาหาคุณหมอก็คือใต้ตา แล้วก็ร่องแก้มอะไรพวกนี้นะคะ เวลาเจอผู้ร่วมงานหรือเราก็จะขาดความมั่นใจในการเข้าสังคม
รอบนี้จะปรับอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ จะเห็นว่าขมับฝั่งนี้ดูยกขึ้น
อือฮึ
หน้าฝั่งนี้ดูยกขึ้นนะ โดยเฉพาะหางคิ้วนะคะ หางตา ร่องใต้ตา แล้วก็ร่องแก้ม รอยพับใต้คาง
อืม
แล้วก็ curve ตรงนี้
ก็รู้สึกประทับใจค่ะ หน้าก็เต็มขึ้น ร่องแก้มหรือว่ารูปหน้าจากที่เคยตอบก็ตอนนี้เต็มขึ้น แต่งหน้าตอนเช้าก็สะดวกขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ถูกใจตรงที่คุณหมอฟังคนไข้ด้วยว่าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย พึงพอใจมากเพราะว่าคุณหมอใส่ใจ มั่นใจไว้ใจที่ Amarante Clinic ค่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์